สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอส พี เค ที เอช นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Sparrow King นะครับ แล้วเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นั่นก็คือ แปวนะฮะ <laughs> ติดจาก Dead Space มานะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีลง Shader Mod นั่นเองนะฮะ Shader Mod ก็คือ mod เงานั่นเองนะฮะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะฮะ โอเคนะฮะ ก็คนที่ยังไม่รู้ก็ส่วนมากเขาจะไปหาพวก texture pack แล้ว resource pack ที่มันมีเงาที่จริงไม่ใช่เลยนะฮะ ไอ้ที่มันบอกว่ามันเหมือนจริงอ่ะไม่ใช่เลยนะครับ เหมือนจริงแค่แบบแค่รูปของมันเฉยๆนะครับ แต่ว่าไม่มีเงานะครับ ต้องมาลง shader pack มาลง shader mod นะครับ ก็เราก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ ก็โมงละเที่ยงคืนนะครับ ก็ว่าทำไมเสียงกูเมาๆก็มีนะฮะ mod loader ก็หรือว่า Forge นะครับ Forge นั่นเองนะฮะ แล้วก็ shader mod นะครับ shader shader mod นะครับ shader เออ shader mod โอเคนะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ นั่นคือ Optifine นะครับ แล้วก็ Minecraft นะครับ Minecraft ตัวเกม Minecraft ที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ตัวที่ผมเอามาทดลองนะครับ จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับ ลองทำง่ายสุดละนะครับ โอเค ผมก็ได้ทำการดาวน์โหลดตัวเกมมาเรียบร้อยนะฮะก็มาเริ่มมาทำเริ่มมาทำมาทำขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะฮะก็ไปดาวน์โหลด Forge มานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ที่ด้านล่าง description นะครับ ก็ดับเบิลคลิกไปเลย โอเค แล้วก็เลือก install client นะครับ อันนี้ถ้าจะเลือกเป็นแบบสำหรับเซิร์ฟเวอร์ก็กดไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ว่า client นี้ก็เลือกที่โฟลเดอร์ที่ลง Minecraft ไว้นะครับ แล้วกดโอเค แล้วรอมันลงสักพักหนึ่งนะครับนะมันจะขึ้นเป็นนี้นะครับ ผมเคยลงมาแล้วนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็เลยเร็วนะครับ แต่ตัวแรกตอนแรกมันจะลงช้าหน่อยนะครับ ก็รอไปนะครับ แล้วนะครับเดี๋ยวต้องออกตัวเกมเข้าใหม่อ่ะพอลงเสร็จแล้ว ตัวในในตัวตัวในในตัวนะครับ เป็นเหี้ยอะไรวะแม่งเมาชิบหายเลยกูนี่ โอเคนะครับ ก็ในโฟลเดอร์ของ Minecraft นะครับ ถ้าเราเข้ามาที่โฟลเดอร์เวอร์ชันนะฮะ ก็จะมีนี่ครับ Forge นะครับ ซึ่งเป็น mod loader นะครับ ที่ผมได้บอกไว้นะฮะ อ่ะ แล้วไงต่อนะครับ ก็ ให้สร้างโฟลเดอร์ mod นะครับ โฟลเดอร์ที่ใช้สำหรับการวาง mod นะครับ ซึ่งมันจะมี สอง วิธีนั่นก็คือ ถ้ายังไม่ชัวร์นะครับ ก็ กดตัวเกม แล้วก็เข้าไป edit profile นะครับ แล้วก็เข้าตัวนี้นะครับ ล่างสุดมันจะมีชื่อตาม ตามเวอร์ชันนะฮะ ตามเวอร์ชัน แล้วกด save profile นะครับ เนี่ยชื่อตามเวอร์ชันเนี้ย แล้วก็กด play ไปเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวคอยดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น มีคอแห้งจังวะ โอเคนี่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มีโฟลเดอร์ mod อยู่นะครับ นี่นะ จิ้งจกทัก โอเคนะครับ เราก็ปิดไปนะครับ ถ้าใคร อยากทำเร็วๆนะครับ ก็ แนะนำนะฮะ กด new นะครับ new เนี่ยคลิกขวา new folder เนี่ย หรือว่า new folder ตัวนี้ก็ได้ แล้วกด mod นี้นะ นี่ปะวะ ไม่แน่ใจว่ะ เออ mod งี้นี่ว่ะ หรือเปล่าวะ ช่างมัน เออ ใช่ละนะครับ ต้องมี S ด้วยนะฮะ ถ้าไม่มีนี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นไงเหมือนกัน ไม่เคยลอง แต่ช่างมันฮะ พอเราลง mod loader เสร็จแล้วนะฮะ เป็นที่เอาแล้วกูจะกด ไอ อี ทำไม โอเคครับ ลงไปที่เสร็จสับแล้วนะ แล้วก็ ก๊อป shader mod core มานะ เข้าตัวนี้นะครับ mod แล้วตัวที่ผมบอกว่าจะมีหรือไม่มีก็ได้นั่นคือ Optifine นะครับ ก็กันเครื่องแหลกนะครับ กันไม่กันเกมแหลกนะครับ เกมกระตุก โอเค ขั้นตอนต่อมานะครับทำยังไง ตอนนี้คือเราได้ mod แล้วนะครับ ถ้ายังไม่ถ้ายังไม่แน่ใจก็เข้าตัวเกมไปดูนะครับ ผมจะบอกวิธีดูให้นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ นี่ครับ เห็นตัวนี้ไหม สุดนี่ครับ วี สิบจุดศูนย์ Standard นะครับ เราก็ copy มา copy ไว้ก่อนนะครับ แพ็กมันต้องใช้แพ็กนะครับ ถึงจะมีเงา ถึงจะมีอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งแพ็กนะครับ ผมใช้ของ Sonic Ether Unbelievable Shader นะครับ โอเค แล้วก็เอายังมันเปิดทับกันสองโฟลเดอร์ โอเคนะครับ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ Minecraft นะครับ แล้วเราก็ตั้ง new folder ให้พิมพ์ตามตามนี้นะครับ shader pack นะครับ เหมือนกับ resource pack เลย เปลี่ยน resource เป็น shader นะครับ โอเค แล้วก็ enter ไป แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็วาง แค่นี้นะครับ จบละนะครับ พออ่ะถ้าเกิดว่าเราเข้าไปตัวเกมเนี่ย มันจะมีบั๊กอยู่อย่างหนึ่งครับ ก็คือผมลองมาทุก Windows แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Windows แปด หรือว่า Windows เจ็ด เนี่ย ก็คือผมก็เจออย่างนี้หมดนะครับ ไม่รู้ว่าคุณเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะถ้าคุณไม่เป็นเหมือนผมก็มา มา มา มาบอกด้วยนะครับ คุณทำยังไงนะฮะ อืม นะฮะ อืม นะ ครับ วิธีดูนะครับ ถ้าเราลง mod shader mod ได้นะ มันจะมี shader อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าลงถูกวิธีนะ shader อยู่ตรงนี้ อ้าว เฮ้ย แล้วทำไมไม่มาวะกำอ๋อกู กูแม่งใส่ R ไปตัวหนึ่งว่ะ โทษทีนะฮะ ไม่ มาละนะ ใส่ R ผิดนะครับ ต้องไม่มี R นะครับ shader mod อย่างนี้นะฮะ ดูดีนะ โอเค มันก็จะมาอย่างนี้นะฮะ แล้วกดดัน แล้วตัว Optifine เมื่อกี้นะ ที่ผมบอกว่าจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะ วิธีดูคือยังไง Video Setting นะฮะ นี่ครับ คือจะมีให้เยอะมาก อะไรเนี่ย โอ้โห มีเยอะเลย โอเค เสร็จละ mod เนี่ยจะมี Optifine นะครับ แต่ไม่มี Shader นะฮะ เพราะว่า Shader มันอยู่ตรงนี้นะ โอเค ก็เข้าไป แล้วก็สร้างเบอร์มาเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปทดลองกันนะฮะ นี่ฮะ มันจะเป็น เป็นบั๊กนะฮะ เป็นบั๊กของ เป็นบั๊กของ อ่า Shader Mod ตอนแรกนะฮะ ก็ซึ่งผมเป็นอย่างนี้ทุกเครื่องนะฮะ คือไม่รู้ว่าต้องรีสตาร์ทหรือว่าปิดเปิดตัวเกมใหม่นะฮะ ไม่รู้ว่าต้องรีสตาร์ทเครื่องคอมหรือเปล่า คือมันมีวิธีทำให้หายนะครับ ไม่รู้ว่าต้องรีสตาร์ทหรือว่าอะไร แต่ว่าตอนนี้ผมง่วงมากนะฮะ คือไม่ได้ตรงไม่ได้เตรียมอะไรสักอย่างเลย แค่แค่ขี้ตามารีวิวนะฮะ พอตั้งช่วงนี้ว่าแคะขี้ตามารีวิวนะฮะ อ่ะมันจะเป็นเหมือนเดิมเปล่าวะ ถ้าเป็นเหมือนเดิมก็คงต้อง restart เครื่องแหละฮะ เพราะว่านี่ไง ก็ restart เครื่องนะฮะ ก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าผู้ชมท่านใดนะครับที่ถูกใจนะครับ ก็สามารถกดไลค์กันได้นะครับ ก็ช่วยๆกัน กดกันหน่อยนะครับ ช่วยๆกันกดนะครับ กดเยอะๆนะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ